ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราคุณนัทวันมีปัญหาข้อเข่าเสือ่อมนะครับทราบสาเหตุไหมฮะตัวเองเจ็บเพราะอะไรอุบัติเหตุหรือเปล่าห,หรือว่าคือจากการทำงานค่ะมสมัยก่อนเนี่ยจะเดินเยอะค่ะเดินเยอะมากแล้วก็จะใส่รองเท้าส้นสูงอ๋อสุภาพสตรีนะฮะ,ะไ,มไม่สูงไม่ได้เลย เป็นคนตัวไม่สูงอะคะ่ะก็เลยต้องต่อเท้านต่อขาขึ้นมาสักหน่อยนะคะค่ะก็เป็นเพราะเรื่องของของบุคลิกภาพามมคะ่ะถูกไหมฮะค่ะแล้ว,แล,วแล้วมันมาเจ็บเมื่อไหร่ฮะมาเจ็บเมื่อสามสี่ปีที่แล้วคะ่ะคือเจ็บมากแล้วก็คือตรงเข่าจะบวมข้างเดียวหรือสองข้างครับอ่าจะเป็นหนักคือข้างขวาเป็นข้างขวาข้างที่ถนัดหรือไม่ะค่ะแต่เป็นทั้งสองข้างอะค่ะอ๋อคือเจ็บทั้งสองข้างมันเจ็บยังไงฮะ มันเจ็บข้างในลึกๆก็ค่ะเจ็บข้างในเลยแล้วก็จะไม่แป๊บอ่ะค่ะเจ็บเลยเจ็บตลอดเวลาค่ะก็มีมีบางช่วงที่พอเราทานยาคลายคลากล้ามเนื้อคลายเส้นก็จะดีขึ้นมานะบ้างแต่ก็คือสักไม่ไม่นานก็กลับมาปวดอีกแล้วจนคือจนกระทั่งเข่าบวมอะค่ะใครเป็นคนแนะนําให้ทานยาพวกนั้นฮะ คือรู้จักกับคุณจิราภาค่ะก็เลยไปให้คุณจิราภานวดให้คุณจิราภาก็เลยแนะนํา บีมสีชมพูค่ะอ๋อไม่ฮะก่อนหน้าที่จะทานยาพวกยาแก้ปวดคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อคใครเป็นคนบอกฮะหรือไปหาหมอฮะออไปหาหมอค่ะอ๋อคุณหมอแนะนําให้ทานค่ะคุณหมอแนะนําให้ทานแล้วก็จะแนะนําให้ทานพวกแคลเซียมทานกูโคามีนซึ่งมันก็หายไปชั่วครั้งชั่วคราวอะค่ะคือไม่ได้หายเลยอันนี้ก็เป็นสูตรสูตรที่คุณหมอทั่วๆไปมักจะให้ผู้สูงวัย ดูแลในเรื่องของข้อเข่าหรือเปล่าครับอาจารย์ครับค่ะก็สำหรับเวลาปวดมันมีการอักเสบหมอก็ต้องให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบ,บนะ,ะแล้วก็กลูโคซามีนนั้นก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนได้นะฮะแต่ว่าคือบางประเทศก็ยอมรับ ว่ามันช่วยได้แต่บางประเทศเขาก็ไม่ยอมรับเพราะว่าลองให้กินเทียบกับแป้งแล้วมันก็ไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนทานเข้าไปแล้วมันก็ดีอยู่พักนึ่งแล้วมันก็กลับคืนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนแคลเซียมนั้นเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะอันนั้นป้องกันกระดูกบางค่ะซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นในภาวะผู้หญิงสูงวัยที่เข้าสู่วัยทองก็จะก็จะเริ่มเป็นนะคะ ครับอย่างของคุณนัทวันเองพอเจ็บปุ๊บก็ทานยาแล้วก็ไปนวดค่ะนวดหายไหมฮะนวดก็หายคือจะหายไม่ก็เหมือนเดิมค่ะนวดให้ฮะก็คุณจิรพาคะคะเ็แสดงว่า้คุณจิรพานวดไม่ดีใช่ฮะเขานวดดีค่ะแต่สุขภาพเราไม่ดีเองค่ะคือมันเป็นการมันเป็นการแค่บําบัดเฉยเนะ่าแล้วก็มีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือนิ้วข้างซ้ายฮะนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วล็อก ก็ตัวนี้เนี่ยไม่ได้คิดถึงเลยคือคิดถึงที่เข่ามากกว่าค่ะคือนิ้วล็อกเราก็คิดว่านิ้วล็อกค่ะคือไปไม่ค่ะไปฉีดยาแล้วไปฉีดยาที่โรงพยาบาลแล้วสองครั้งซึ่งหมอบอกว่าไม่ฉีดไม่ได้อีกแล้วนะคือฉีดได้แค่สองครั้งคือถ้าเป็นอีกก็คือต้องผ่าตัดนิ้วล็อกเกิดจากอะไรครับอาจารย์ครับก็เกิดจากข้อเสื่อมนั่นแหละครับ ส่วนใหญ่ที่ฉีดก็จะฉีดสเตียรอยให้ซึ่งฉีดสเตียรอยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ให้ไม่เกินสองครั้งอ่ะอืมเอาละเสร็จแล้วคุณเจรพพาบอกให้ลองลองทานดูค่ะลองทานดมพอฉันขี้เกียดนวดแล้วหรือเปล่าฮะคงอย่างนั้นั้งคาเห็นนั่งยิ้มอยู่เลยโอ้ล้อเล่น่ะก็คือแนะนําเรื่องดีๆให้ใช่ไหมฮะค่ะให้ทานสีอะไรคะสีชมพูค่ะทานสีชมพูทานยังไงครับ ทานสองเม็ดเช้าค่ะสองเม็ดเช้าสองแคปซูลเช้าสองแคปซูลก่อนนอนค่ะอ๋อไม่ไม่ค่ะทานเช้าสองเม็ดแค่นั้นเองสองเม็ดแค่นั้นเองค่ะแล้วทานอยู่กี่กี่วันถึงรู้สึกว่าทานมาได้สักประมาณสามอาทิตย์ะค่ะก็รู้สึกว่าความความที่เคยเจ็บเข่าเนี่ยรู้สึกมันจะหายไปสักประมาณแปดเซนต บวมเหรอฮะอ๋อไม่ไม่ค่ะไม่บวมคือคือความที่เราเจ็บมาฮะที่ปกติจะอะ่เดี๋ยวคือถ้าใช้เข่าขึ้นลงบันไดเยอะๆหรือยืนนานๆก็จะเจ็บแต่ตรงนั้นเนี่ยคือทานทานไปแล้วสักประมาณสามอาทิตย์อะคะ่ะครับเข่าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเจ็บแล้วก็คือเท่ากับประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นที่หายอะคะ่ะเมื่อเทียบกับยาที่เรารับประทานตอนนั้นค่ะเป็นยังไงฮะก็ดีกว่าเยอะอะคะ่ะ อืมอืม,อมก็คือพูดง่ายๆว่าทานบีมสูตรสีชมพูค่ะทําให้รู้สึกดีขึ้นคิดไปเองหรือเปล่าครับอ่าคงไม่คิดไปเองอะค่ะคือเพราะเป็นคนสังเกตตัวเองค่ะการทํางานของเราต้องต้องยืนค่ะ,คะต้องยืนแล้วก็คือดืนนานๆมันก็จะเจ็บแต่คือเราทานบีมสีชมพูไปแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราสบายตัวขึ้นอืชีวิตประจําวันมีความสุขมากขึ้นแอบสงสัยไหมฮะว่า อาจารย์พิเชษใส่อะไรลงไปหรือเปล่าอาจารย์คงใส่แต่ของดีๆให้กับพวกเราหมคะโอ้โห<ะ> <laughs> ตอบอย่างนี้เอาใจกันหน่ดูเลย <laughs> จริงๆครับอาจารย์พิเชษในสารที่เราใส่ลงไปอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งมีมีแต่บังคุดฝรงังบัวโบกนะฮะงาดำแล้วก็ถั่วเหลืองครับไอชิงเหล่านี้เนี่ยมันให้ประสิทธิภาพจน, <c oughs> จนแค่สองถึงสามสัปดาห์นี้รู้สึกได้เลยเหรอครับคือถ้าเรา เอาแต่พืชดิบๆคือไม่มีการผ่านการสกัดเอามังคุดสดๆเลยมากินถัวเหลือมากินถั่วเหลือดำผมว่ากินเท่าไหร่มันก็คงจะไม่ได้ริ์เหมือนกันตรงนี้นะครับสิ่งที่เราทําพืชห้าตัวที่คุณต้นพูดถึงเนี่ยที่ด็อกเตอร์ต้นตะการพูดถึงเนี่ยนะครับเราทราบดีว่าต่างก็มีสารซึ่งมีอาการมีความสามารถในการทําอะไรกับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราครับ เราก็สกัดมันออกมานะครับสกัดออกมาแล้วก็ผสมกันผสมกันนี่ในพวกนักวิทยาศาสตร์อย่างพวกเราเนี่ยเวลาเราผสมอะไรต่ออะไรเข้ากับอะไรนะมันจะไม่ให้หวังว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเราจะหวังว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันจะได้มากกว่าสองคือหมายความประสิทธิภาพต้องมากกว่าสองเท่าใส่หนึ่งหนึ่งเข้าไปมันควรจะเป็นลักษณะของการใช่ซินเนจี้เห็นไหมตั้งแต่เป็นด็อกเตอร์ผู้พูดภาษาอังกฤษเรื่อย มีศิลปมาจากอาจารย์นี่แหละมีมีการเสริมประสิทธิภาพกันนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งบวกหนึ่งอาจจะเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกือก็แล้วแต่นะครับศาสตร์ตรงนี้ไม่มีเขียนไว้หรอกไม่มีไว้เขียนไม่หรอกมันก็เกิดขึ้นจากการลองทําไปทํามาแต่ว่าการทดลองที่โดยไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราคงลองกันตายนะกว่าจะได้เรื่องแต่จากการที่เราอยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยห้องแลบเนี่ยสามสิบปีกรสานสิบปีตัวเอฆเนี่ยผมสกัดพืชเนี่ย อย่างน้อยสามรอยต้น oh. นะฮะแล้วแต่ละต้นที่ออกมาเรารู้ว่าธิ์อะไรสารอะไรแล้วเราก็ศึกษาเกี่ยวกับมันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ความรู้ตรงนี้จากพืชห้าตัวเนี่ยสกัดเอาสารซึ่งมันมีคุณสมบัติในการทําอะไรกับภูมิคุ้มกันออกมาแล้วก็ผสมกันลักษณะที่เรียกว่าซินิชิซึมเสริมประสิทธิภาพกันมันมีห้าตัวใช่ไหมคุณต้น ครับมันผสมกันห้าครั้งถูกไหมครับมันก็เพิ่ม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 ในสุดเราก็ะ้ด้ประสิทธิภาพของสารซึ่งไปทําอะไรกับภูมิคุ้มกันของเราที่สูงกว่าอปกติหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปกินพืชสดสดก็กินเยอะครับนะเพราะว่ากินบางตัวมันอาจจะเพิ่มองตัวที่อยู่ในพืชเดียวกันอาจจะไปลดเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สิ่งที่มีประสิทธิภาพโดยใช้พืชเพียงเล็กน้อยสารสกัดเพียงเล็กน้อยที่อาจารย์พิเชษเรียนด้วยว่าจัก แค่ผลไม้5้าชนิดนะครับ,รบนำส่วนผสมมองมันมาเนี่ยแต่สัดส่วนที่มันแตกต่างกันมันก็เลยออกมาเป็นสูตรที่แตกต่างกันใช่ครับใช่ครับนะด้วยวิธีการสกัดที่แตกต่างกันเราก็ได้ฤทธิ์ของสิ่งที่เราได้ต่อที่ไปทํากับเม็ดเลือดขาวลักษณะแตกต่างกันด้วยครับแล้วจากความรู้ตรงนี้แหละ เราก็ปรับของเราไปเรื่อยๆในสุดเราก็ได้สูตรที่แตกต่างกันไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวลักษณะแตกต่างกันเพื่อไปปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราที่มีระดับผิดปกติของภูมิคุ้มกันนะฮะก็คือไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ไปสร้างให้ให้ผู้บริโภคเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงด้วยตัวเขาเองนะฮะด้วยตัวเขาเองครับครับอย่างกรณีของคุณนัทวันนี่คือพอทานหายเจ็บแล้วนะฮะก็ก็ไม่ต้องให้หยุด เปลี่ยนสีชมพูมาเป็นสีเขียวในขณะนี้นะครับประการแรกทีเดียวสูตรช,ชมพูเนี่ยบนทีวีเนี่ยบนจอทีวีจะเห็นว่า,าผมเขียนไว้ว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนื่องจากการลดลงของ TNF a Alpha า인ทลูกิน6หรือ t n Alpha, 6, 6นะครับแล้วก็인ทลูกิน17ทั้ง3สารเนี่ยก็คือสารที่โจมตีเนื้อเยื่อเราเองทำลายเนื้อเยื่อเราเองนะครับจนทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับ เมื่อเราลดลงมาอาการอักเสบมันก็จะลดลงมาด้วยครับแล้วเราก็ชัดๆนะฮะนี่คือผลการวัดของคนที่กิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันนะครับแล้วเราก็พบว่ามี TnTnF f alpha ลดลงชัดมากจนเกือบจะเสือศูนย์วยด้วยซ้ำเห็นไหมะอันแรกนะครับแล้วก็ Tn แล้วก็อันที่2คืออินทูริน6อินทูรินิน17ต่างก็ลดลงไปนะ,ะเป็น3ตัวที่ลดลงไปเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลย ที่อาการอักเสบลดลงไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับอันนี้คือผลจาก15วัน <ừ> mm บางคนเนี่ยวันที่สองวันที่สามเขาก็รู้สึกแล้วแต่แน่นอนเวลากินแค่สองเม็ดต่อวันมันก็จะไปรู้สึกเอาอาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สี่นะครับแต่ถ้าสิบสี่ถ้าสี่เม็ดต่อวันเนี่ยผลอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้สึก <ừ> mm นะฮะยกเว้นคนคนนั้นมีอาการที่มันเพี้ยนไปจากสิ่งที่เราเข้าใจนะครับทีนี้ถามว่าเมื่ออาการปวดมันหายลง จากการที่มีการอักเสบลดลงนะครับจากการลดลงสารสามตัวเนี้ยแล้วทําไมต่อมาเนี่ยเ,เวลาเราหยุดใช้ซึ่งผมจะบอกว่าบ่อยๆว่าใช้ไปแล้วอาการดีขึ้นให้หยุดใช้ใช้ให้หน้อยลงเอ๊ะแล้วทาไมมันไม่กลับมาปวดใหม่นะครับก็สาเหตุก็เป็นว่าว่าพืชห้าตัวหรือสารสก,กัดห้าสารที่จะจะพืชแต่แล้วเอาออกมาเนี่ยเราสก,กัดออกมาแล้วเราก็รู้ว่าไอสารสกัดทั้งห้าเนี่ยมีคุณสมบัติในการสร้างคอลลาเจน สร้างคอลลาเจน c a r ์ต l a g e หรือกระดูกอ่อนก็คือคอลลาเจนชนิดที่สองคอลลาเจนมีอยู่สิบกว่าตัวนะครับคอลลาเจนหนึ่งถึงสหนึ่งถึงสามก็เป็นคอลลาเจนที่ทำให้ผิวหน้าของคุณต้นสวยงามมากถึงขนาดนี้นะโดยคอลลาเจนตัวที่สองนะก็คือก็คือ c a r ์ต l a g e ก็คือกระดูกอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นกระดูกอ่อนมีการสร้างขึ้นจากคานที่มันเสื่อมสลายไปเพราะนั้นเมื่อมันสร้างขึ้น เรากระดูม,ม,มันก็ไม่ขัดะนะครับมันก็ไม่กระทบกันนะครับเพราะจะไม่แปลกใจเลยที่ว่าคนกําลังเข้าไปเตรียมเข้าไปผ่าเข่าเอ๊ะทำไมถึงดีขึ้นทําไมถึงระยะเวลาสั้นมากแล้วหายปวดพอหยุดกินหรือกินน้อยลงก็ไม่เห็นต้องไปผ่าเข่าอีกออนะฮะก็สาเหตุก็เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาเขาจะกินต่อไปแต่เขากินปริมาณน้อยลงนะครับแล้วเราก็มักจะแนะนําว่าให้กิน ตัวสีเขียวด้วยนะฮะตัวสีเขียวแทนตัวสีเขียวก็เหมือนกันนะทั้งหน้าพืชก็มีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกเหมือนกันนะครับด้วยเหตุนี้ครับก็ถึงจะไม่ปวดขึ้นอยกเว้นฮะยกเว้นว่าเรากลับไปโหมนะฮะจนกระทั่งใช้งานหนักเกินความสามารถในร่างกายของเราที่จะทนต่อสภาพนั้นได้เราก็จะกลับมาใหม่แน่นอนครับเอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ